สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยโทมัสอัลวาเอดิสันพูดความเป็นอัจฉริยะเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจ 1% และหยาดเหงื่อแรงงานอีก 99% ครับ ลงปักใต้คราวนี้ฝนตกตลอดครับตั้งแต่นครศรีธรรมราชจนถึงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาฝนก็ยังตกอยู่อุปสรรคการถ่ายทำข่าวเหลือเกินแต่ก็ไม่ท้อครับชาวบ้านอยู่ได้ทีมงานก็ต้องอยู่ได้ทำงานได้
ถนนเลียบคลองชลประทานนะครับ จาก คิวรถตู้ ของอำเภอหาดใหญ่นะฮะระยะทาง 15 กิโลเมตรครับที่จะไปอำเภอบ้านกลำครับ เป็นหลุมเป็นบ่อหมดอย่างนี้นะฮะเนี่ยผมมาพอดีฝนตกครับ วันนี้ไม่คลุกฝุ่นครับ น้ำบ่อก็เริ่มขยายไปเรื่อยๆครับ มีบ่อเลี้ยงปลาตลอดระยะทาง 15 กิโลครับ
เจ้าของรีสอร์ทที่พักอยู่ข้างทางบอกว่าลูกค้าเห็นถนนอย่างนี้เลี้ยวเข้ามาคิดว่าจะมาพักที่ไหนได้แวะเข้ามากลับรถหนีหมดครับ ศูนย์รถตู้ที่หาดใหญ่เมื่อก่อนนายกคนก่อนทำเป็นตลาดไปไม่รอดนายกคนปัจจุบันเปลี่ยนมาทำคิวรถตู้ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อมากว่า 5 ปีแล้วครับกรมชลประทานกักเก็บน้ำอย่ากักเก็บการพัฒนาเลยครับ ไม่ไปไหนแล้วครับยังอยู่ที่ตัวเมืองหาดใหญ่ฝนซาไปที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ครับชาวบ้านบอกว่ารถจักรยานยนต์ที่มาจอดเพื่อเยี่ยมญาติเยี่ยมผู้ป่วยหน้าโรงพยาบาลหายทุกวันผู้มาใช้บริการที่โรงพยาบาลหาดใหญ่เยอะมากบริการรถขนส่งรถโดยสารและรถส่วนบุคคลแออัดไปถนัดตาแม้จะมีป้ายไวนิลปะเตือนไว้ให้ระวังจากการสังเกตนะครับดูๆไปที่จอดรถจักรยานก็มั่วๆอย่างไรไม่รู้ล่อแหลมต่อการหายสับเปลี่ยนเหลือเกินวิธีการของคนร้ายเขาทำอย่างนี้ครับให้คนหนึ่งตามมากดเหยื่อตลอดเวลาว่าเยี่ยมคนไข้ตึกไหนอีกคนก็จะไปงัดแงะรถจักรยานยนต์พอเหยื่อจะกลับก็โทรศัพท์บอกจึงรู้ทันเหยื่อทุกครั้งทำกันเป็นแก๊งครับ ป๋าแหงมจู่โจมโอ้ยไม่ต้องห่วงเมืองหาดใหญ่เมืองใหญ่ขนาดนี้ต้องมีระบบป้องกันที่ดีสิก็เลยเดินสำรวจตรวจดูตามสี่แยกบริเวณใกล้เคียงโรงพยาบาลหาดใหญ่ดูซิว่าการติดตั้งกล้องวงจรปิดไม่เห็นมีแสงไฟแวบๆที่เป็นสัญญาณของการทำงานของกล้องเลยแสดงว่ากล้องวงจรปิดไม่ทำงานแม่เหมือนอย่างที่ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตโรคติดต่อกล้องดัมมี่จากกรุงเทพมหานครแพร่ระบาดมาถึงปากใต้เมืองหาดใหญ่มีหน้ารถหายจับไม่ได้เลยสักคันครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยทำทุกอย่างด้วยความโปร่งใสด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ครับ